ไปต่อกันที่เรื่องของการบุกรุกพื้นที่ป่าและการใช้ที่ดินผิดประเภทที่อำเภอวังน้ำเขียวที่จังหวัดนครราชสีมากันบ้างนะครับ มีข่าวที่ไม่สู้ดีออกมาเท่าไหร่นักว่ามีการรวมกันของกลุ่มนายทุน ในการว่าจ้างคนให้ไปสังหารอุทยานเจ้าหน้าที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับทำให้ทางตำรวจเนี่ยต้องเร่งลงพื้นที่ตรวจสอบข่าวดังกล่าวอย่างเร่งด่วนแล้วครับ โดยพลตำรวจโทชัชวาลสุขสมจิตผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวภายหลังการเป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมบุคลากรในการบริหารการจัดการติดตามจับกุมผู้ต้องหาในการกำกับดูแลของตำรวจภาค 3 และ 4 เกี่ยวกับข่าวลือที่ว่ามีกลุ่มนายทุนและบรรดาผู้เสียผลประโยชน์จากนโยบายเอาจริงของกรมป่าไม้ที่ดำเนินการเอาผิดอย่างจริงจังต่อผู้บุกรุกที่ดินป่าสงวนในเขตพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นเขตความรับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติทับลานโดยมีการระบุว่ากลุ่มผู้เสียผลประโยชน์และนายทุนดังกล่าวนั้นลงขันกันเพื่อเตรียมปองร้ายหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลานแล้วผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ระบุว่าเรื่องดังกล่าวนั้นทางเจ้าที่ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเบื้องต้นสั่งการให้ตำรวจภูธรภาค 3 และตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาจัดชุดสืบสวนหาข่าวและข้อเท็จจริงในเรื่องนี้อย่างไรก็ตามก็อยากให้ทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลานนั้นไปลงบันทึกประจำวันหรือแจ้งความไว้เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้จัดกำลังเข้าไปคอยดูแลซึ่งเรื่องดังกล่าวนั้นไม่อยากให้มีอะไรเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะดำเนินการอย่างเต็มที่นะครับขณะที่ผู้เสียหายที่ตกเป็นเป้าหมายเองก็ควรจะให้ข้อมูลแก่ตำรวจด้วย